สวัสดีครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิ่งที่ผมอยากจะมากราบเรียนในวันนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมก็มีความคิดเห็นไม่แตกต่างจากผม ก็คือในเวลานี้เนี่ยเรื่องของยาเสพติด นะครับที่มีผลกระทบ ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้อง หลายครอบครัวที่ประสบ ปัญหาในเวลานี้ มีลูกติดยา และก็คลุ้มคลั่ง และก็ทำร้ายพ่อแม่ ข่าววันนี้ก็เห็นออกครับ นะครับผมเองแล้วเห็นแล้วรับไม่ได้ ผมเองนี่ พูดง่ายๆว่า นะฮะต่อต้านแล้วก็พยายามทุกวิถีทางนะครับที่จะไม่อยากให้เห็น ยาเสพติดนี่มันเกิดขึ้นทั้งผู้เสพและผู้จำหน่าย ซึ่งเราก็เคยมีการปราบปรามได้แล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนหลังนี้ก็เต็มบ้านเต็มเมือง ช่วงที่ผมเป็นผู้อำนวยการเขตคลองสานเนี่ยครับผมประกาศชัดๆกับ ผู้กำกับสน.สถานีตำรวจนครบาลเนี่ย 3-4 แห่งที่รับผิดชอบในพื้นที่เขตคลองสานผมจะพูดบอกว่าท่านผู้กำกับครับขอความกรุณา ท่านได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย เวลาพี่น้องประชาชนแจ้งเบาะแสเนี่ยท่านต้องเก็บความลับให้ได้ ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนแจ้งปุ๊บแป๊บเดียวผู้ค้ารู้แน่นอนที่สุดครับความไม่ปลอดภัยก็เกิดขึ้นแล้วจะมีใครที่ไหนที่จะมาให้ความร่วมมือกับทางราชการ ซึ่งทางท่านผู้กำกับทั้งสี่ท่านก็นะให้ความร่วมมือดีมาก ผมยังเคยไปปิดล้อมตามชุมชนในพื้นที่เขตคลองสาน ผมบอกว่ายาเสพติด 42 ชุมชนนี่นะครับจะต้องมีโดยเด็ดขาด ทั้งผู้จำหน่ายทั้งผู้เสพ ในที่สุดก็ตอนหลังนี้ก็เริ่มกลับมาอีกรอบแล้วนะครับหลายชุมชนหลายพื้นที่ทั้งในกทม ทั้งต่างจังหวัด นี่มันสะท้อนถึงเรื่องการศึกษาบ้านเรา การเลี้ยงดูครอบครัวสังคม หลายสิ่งหลายอย่างครับที่เป็นองค์ประกอบในเวลานี้แต่ถ้าหากว่า ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกัน ในการที่จะป้องกันในการที่จะแก้ไข ในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้ปัญหาเหล่านี้นี่หมดไปได้ นะครับอยู่ที่ความร่วมมือกันนะครับแต่ทุกคนต้องมองเห็นโทษต้องมองเห็นภัย ว่าถ้าเรายังเห็นทรัพยากรบุคคลของบ้านเราเนี่ยตั้งแต่เยาวชนขยับเข้ามาวัยกลางคนแม้กระทั่ง 30-40 ยังต้องมาติดยามาทำร้ายพ่อแม่ บางกรณีถึงขนาดมีเสียชีวิต ท่านพี่น้องรับได้เลยครับเพราะฉะนั้นเราถือว่าปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันเป็นภัยนะครับในการทำลายทรัพยากรบุคคล ผมจะพูดอยู่เสมอว่าประเทศชาติจะเดินหน้าต่อไปได้นั้น จะต้องมีทรัพยากรบุคคลที่เข้มแข็ง สุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดีสติปัญญาก็เยี่ยมยอด แต่ถ้าหากว่าพอเป็นเยาวชนเติบโตขึ้นมาหน่อยแล้วไปติดบุหรี่แล้วก็ไปติดยาเสพติด และจะเป็นทรัพยากรบุคคลที่โตขึ้นมาแล้วมีคุณภาพได้อย่างไรครับ เพราะฉะนั้นผมพูดวันก่อนผมบอกว่าเราจะต้องมาช่วยกันดูแลทรัพยากรบุคคล ทุกครอบครัวก็มีลูกมีหลานต้องช่วยดูแลกันทั้งสถาบันการศึกษา จะต้องพัฒนาคนไทยเยาวชนของไทยให้มีคุณภาพ คุณภาพไม่ได้หมายถึงเฉพาะว่ามีความรู้มีความสามารถในการประกอบอาชีพเท่านั้นคุณภาพจะต้องหมายถึงทั้งมีวินัย แล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนมีเหตุผล มีคุณธรรมจริยธรรมมีความกตัญญูกตเวที มีคารวะธรรม มีคนฝากผมวันก่อนว่าถ้าผมได้มีโอกาสดูแลการศึกษาของกทมหรือระดับประเทศก็เหมือนกันอยากจะให้พัฒนาคนไทยนะครับให้มีหนึ่งมีเมตตา สองให้มีปัญญา มีปัญญานั่นก็คือเป็นคนที่มีความรู้รู้จริงด้วยนะครับและที่สามก็คือว่ามีความนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน อย่างน้อยเนี่ยนะครับสามข้อนี้นะต้องมีให้เกิดขึ้น ในบรรดาเยาวชนคนไทยที่เราจะพัฒนาต่อไป แต่ว่าที่มีอายุมากแล้วก็ลำบากหน่อย แต่ก็เราต้องช่วยเหลือกันดังนั้นผมเห็นว่าข่าวคราวที่ออกมาในเวลานี้เรื่องยาเสพติด แล้วก็ทำร้ายพ่อแม่ทำร้ายบุพการีญาติพี่น้องถึงขนาดเผาบ้านเผาเรือนเนี่ยผมว่ามันไม่ไหวแล้วครับนะดังนั้นเราต้องมาช่วยกันนะถ้าผมได้มีโอกาสนะครับดูแลเรื่องของการศึกษาในบ้านเราเนี่ย นะฮะผมบอกแล้วว่าแน่นอนที่สุดนะ หรือแม้กระทั่งรับผิดชอบในเรื่องของเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยต้องหมดไปใน3 เดือน6 เดือน มันไม่ได้แล้วครับนะผู้ค้าอย่าได้เข้ามาทั้งทหารทั้งตำรวจพอเข้ามาอยู่ในกทมแล้วอยู่ในจังหวัดไหนแล้ว ผู้กำกับทุกสน.เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานศึกษา ประธานชุมชน ทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมืออย่างจริงจังให้เห็นว่านี่คือปัญหาต้องร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันแก้ไขไม่ใช่ของครอบครัวได้ครอบครัวหนึ่ง สักวันหนึ่งทำลายคนในบ้านเสร็จต่อมาก็คนนอกบ้านต่อไปก็เรื่องอาชญากรรม นะลักเล็กขโมยน้อยไม่ใช่ขโมยน้อยแล้วครับลักเล็กขโมยใหญ่ เพราะนั้นเขาสามารถที่จะทำได้หมดเพราะว่าสติปัญญานะครับจิตตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ ดังนั้นผมจึงได้ฝากว่าทุกฝ่ายที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบในขณะนี้อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวของแต่ละครอบครัวเท่านั้นให้เห็นว่านี่คือคนไทย ให้เห็นว่านี่คือทรัพยากรบุคคลนะครับทรัพยากรของบุคคลของประเทศไทย นะถ้าเติบโตมาแบบนี้ถ้ามีสภาพแบบนี้อยู่เนี่ยความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สินเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ มันสามารถที่จะเกิดได้ขึ้นกับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น ดังนั้นผมถึงบอกว่าผมให้ความสำคัญนะกับเรื่องยาเสพติดยาเสพติดจะต้องหมดไปแต่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันครับก็ด้วยความห่วงใยครับขอวันนี้ขอลาไปก่อนครับ